สวัสดีค่ะ นานาพาเพลินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำไข่เจียวหอยแมลงภู่กันนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้หอยแมลงภู่ลวกนะคะ ยี่สิบ ตัว ไข่ไก่ สอง ฟอง ใบโหระพา หนึ่ง กำมือ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงนะคะ สอง เม็ด น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ นมข้นจืด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว ครึ่งช้อนชา พริกไทยป่น เกลือป่นค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยนมข้นจืด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ประมาณปลายช้อนชาค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตีให้เครื่องปรุงเข้ากันกับเนื้อไข่นะคะ จากนั้นก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพานะคะ หนึ่งกำมือ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะกับไข่ จากนั้นเรามาตั้งกระทะเตรียมทอดไข่กันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันร้อนดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้หอยแมลงภู่กระจายให้ทั่วนะคะ ไข่เริ่มสุกแล้วก็กลับด้านได้เลยนะคะ เมื่อไข่สุกดีแล้วทั้งสองด้านนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานพักไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไข่เจียวแมลงภู่นะคะ ไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ